ชอบความรู้สึกนี้ของทุกปีมากเลยนะคะ อยู่กับซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ MacBook Air สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ที่มาพร้อมกับชิป เอ็ม ทรี ค่ะ และหลังจากซีได้ทำการแกะกล่องลง TikTok เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาเอามาพรีวิวให้ทุกๆคนได้ดูจัดเต็มนะคะ หลังจากที่ได้ทดสอบแล้วตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่หลายคนรู้สึกว่าเออมันมีอะไรเปลี่ยนไปเพราะว่าโฉมของมันเนี่ยมีความเหมือนเดิมกับรุ่น MacBookAir ก่อนหน้านี้คือรุ่น เอ็ม ทู เลยนะคะ เปิดตัวมาก็เปิดตัวมาแบบมาเงียบๆในช่วงต้นเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ สำหรับ MacBookAir ชิป เอ็ม ทรี สีสี Silver Starlight Space Gray แล้วก็ Midnight สี Midnight นี่จะมีความพิเศษกว่าเพื่อนตรงที่จะมีการเคลือบที่ตัวเครื่องค่ะทำให้ไม่เปื้อนรอยนิ้วมือได้ง่ายนะคะ เวลาถ้าเราไปหยิบจับตัวเครื่องอะไรก็จะหายห่วงเรื่องของรอยนิ้วมือนะคะ แต่สีที่วันนี้ซีจะจับมารีวิวก็เป็นสีที่ผู้หญิงชอบแน่นอน เพราะว่าเป็นสี Starlight เป็นสีมงคลมากดูออกทองๆนิดนึงนะคะ คือ Starlight มันก็สวยเหมือนกัน แล้วก็เป็นสีใหม่ที่เพิ่มเข้ามาพร้อมกับตัว Midnight ในรุ่นที่แล้วนะคะ จอตรงนี้ที่คนเห็นอยู่นี้เป็น Liquid Retina ซึ่งแสดงผลได้สีสันที่คมชัดนะ เล่นเกมได้ดูหนังได้ได้อรรถรสเลยนะคะ ภาพก็ดูสมจริงยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการตกกระทบหรือการสะท้อนแสงเหมือนเดิมนะมาสองขนาด สิบสามจุดหก แล้วก็ สิบห้า นิ้วตัวนี้ สิบสามจุดหก ซึ่งซีชอบมากในการพกพาค่ะทุกคน เออ ภายในกล่องนะคะก็ให้มาเหมือนเดิมก็คือ อะแดปเตอร์ MagSafe ที่สายกับหัวชาร์จนะคะจะ match กับสีเครื่องเลยนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จไฟขนาดเล็กกระทัดรัด มีคู่มือการใช้งาน มีสติกเกอร์ตามสีเครื่องต่างๆนะคะ ซึ่งการที่หน้าตาไม่เปลี่ยนไปก็ทำให้รุ่นก่อนหน้านั้นไม่ตกรุ่น <laughs> เป็นข้อดีนะ แต่ความเสียคือคุณรู้สึกไม่หวือหวาใช่ไหมล่ะเมื่อปีที่แล้วนะคะทุกคน Apple เปิดตัว MacBook Pro รุ่นใหม่ค่ะ ที่อัปเกรดมาพร้อมกับชิป เอ็ม ทรี ซึ่งตอนนั้นก็แบบตื่นเต้นมาก ตกใจทั้งเรื่องของสเปค แต่ที่ตกใจกว่าคือราคาทะลุจักรวาลขนาดราคานักศึกษาเองก็มีคำถามว่านักศึกษาคนไหนคะ เพราะนักศึกษาเนี่ยอาจจะจ่ายไม่ไหวมันแพงมากนะคะแล็ปท็อปอันดับหนึ่งในดวงใจซีค่ะ ก็กลับไปเป็นเรื่องของ MacBookAir เลยตอนนี้ เพราะว่าซีก็เป็นแฟนตัวยง MacBookAir ง้างมาเป็น สิบ ปีแล้วนะคะ ชอบใช้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะเขาขายความเบาแบตอึดจัดการงานต่างๆได้สะดวกนะคะ แล้วก็พกไปไหนมาไหนได้ ถ้ามันหนักก็อาจจะแบบไม่ค่อยไหวนะคะ อย่างรุ่น Pro เนี่ยมันแรงจริง ครบเครื่องจริง จบในตัวเดียวก็จริง แต่ว่าการพกพาที่ออกไปทำงานในชีวิตประจำวันต่างๆ ก็ควรจะเหมาะกับสาวถึกแบบน้องแจน <laughs> นะคะเพราะตอนนี้มีน้องแจนช่วยแบกช่วยตัดนะคะ ในการแบบว่า โอ้โห MacBook Pro ชีก็จะสะเทินมี external hard disk ใส่เข้าไปเต็มที่เนี่ยซีก็ทำงานกลยุทธ์และไฟล์ต่างๆนะคะอันนี้ก็จะแล้วแต่คนที่เป็นคนใช้งาน หลายคนอาจจะคิดว่า MacBookAir ในสายงาน Production นั้นอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์ ซึ่ง จริงแค่บางส่วน จริงแค่บางส่วน ถ้าใช้งานหนักๆ คุณใช้จริงจัง ตัดต่อความละเอียด โฟร์ เค หลายๆ หลายๆไทม์ไลน์เยอะๆนะคะ ถ้าคลิปความยาวแบบ สิบห้า นาทีขึ้นไปแล้วตัดต่อนานๆนะ รุ่น Pro ตอบโจทย์มากกว่า ส่วนใหญ่อะเรายังติดภาพจำของ MacBookAir คำว่า Air ก็คือเหมือนเออใช้แค่เอกสาร คอนเทนต์ เปิดดู YouTube กราฟิกเบาๆ ตัดต่อไม่หนักใช่ป่ะ แต่จริงๆสำหรับซีในยุคนี้เนี่ยคือ MacBookAir ราคาเริ่มไม่แรงค่ะ แล้ว เอ็ม ทรี รุ่นนี้เนี่ยคือเริ่ม สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถูกกว่าเดิมของรุ่น เอ็ม ทู ค่ะ อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท คือขอบคุณ Apple มากที่ขายราคาดีแบบนี้นะคะ ในอดีตก็คือพนักงานออฟฟิศ พนักงาน production มักนิยมใช้ MacBook Pro ก็เชื่อไงว่าประสิทธิภาพมัน Pro ไง มันเหนือ เพราะว่า Pro ก็สำหรับ professional use ใช้งานได้ยาวนานกว่า แต่ตอนนี้พอมันเริ่มต้น MacBook Air M ทู เนี่ย เริ่มเปลี่ยนความคิดเราเริ่มปรับภาพจำแล้วนะว่าประสิทธิภาพ เฮ้ย มันขยับจากเอกสารนะไปทำอะไรได้มากขึ้น ก็กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจตั้งแต่รุ่น เอ็ม ทู แล้วล่ะค่ะ ที่พนักงานออฟฟิศที่วันนี้อาจจะมี เค พี ไอ แฝงนะคะ ต้องตัดคลิปเป็นครีเอเตอร์ด้วยนะคะ เริ่มจัดทำสื่ออะไรด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพดีไซน์และก็ราคา MacBook Air M ทู เริ่มจะเข้ามาตอบโจทย์ความต้องการได้ลงตัวมากขึ้นตั้งแต่เจนนั้น แต่คราวนี้ค่ะถ้ารุ่น Pro กับรุ่น Air หันมาใช้ชิปเซ็ตตัวเดียวกันแล้ว ประสิทธิภาพคือสูสีใช่ปะต่างกันแค่งานประมวลผลหนัก MacBookAir จะสู้ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีพัดลมระบายอากาศค่ะ ถ้าคุณทำงานแบบว่าโหแบบถล่มประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องเต็มที่มากๆคือใช้จัดเต็มใช้ยาวนานเพราะใช้เป็นอาชีพเนี่ยนะคะในการตัดต่อกราฟิกอะไรแบบนี้เครื่องประมวลผลเยอะๆตลอดเวลา พอไม่มีพัดลมระบายอากาศเครื่องก็อาจจะค่อนข้างร้อนแล้วระบบเนี่ยก็จะลดประสิทธิภาพการทำงานลงนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็เลยไปแข่งกันที่เรื่องสเปคอื่นๆ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็วเป็นระยะเวลาของการใช้งานด้วยพูดมาถึงขนาดนี้เราจะมาดูเรื่องของสเปคนะคะว่าตัวที่ได้มาตรงนี้นะคะ หน้าจอ สิบสาม นิ้วนะคะ ซึ่งตัวนี้ชิป เอ็ม ทรี ซี พี ยู แปด core จี พี ยู แปด core นะคะ เบิ้ลเข้าไปสูงสุดได้ถึง สิบ core ส่วนตัว Neural Engine นะคะ ให้มาทั้งหมด สิบหก core ทำงานเร็วขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เมื่อเทียบกับชิป เอ็ม วัน ซึ่งเร็วขึ้น สิบสาม เท่า เมื่อเทียบกับ MacBookAir รุ่นที่ใช้ชิป Intel จะสามารถอัพแรมได้สูงสุด ยี่สิบสี่ กิกเลยค่ะ เอส เอส ดี ค่ะคุณ ความเร็วเท่ากันหมดนะคะ ต่างจากรุ่น เอ็ม ทู ที่ตัวเริ่มต้นจะช้ากว่ารุ่นอื่นเลยนะคะแล้ว เอส เอส ดี คุณก็อัพไปได้สูงสุด สอง เทราไบต์ ทั้ง สอง รุ่นจะจอ สิบสาม นิ้วหรือว่าจอ สิบห้า นิ้วก็ตามนะแบตเตอรี่จะใช้งานสูงสุด สิบแปด ชั่วโมงเกือบทั้งวันนะ Wi-Fi หก อี จะเชื่อมเร็วขึ้น สอง เท่า เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า ต่อจอนอก สอง จอ รองรับการใช้งานทำงานได้อิสระมากกว่าเดิมเลยล่ะค่ะ เรามาดูนิดนึงว่ารุ่นที่เริ่มได้มาทั้ง สอง รุ่นนี้จะทำงานกราฟิกกันไหวหรือเปล่านะคะแม่ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยนะคะ เรื่องของการทดสอบการทำงานซีอยากจะทดสอบการทำงานบน Photoshop นิดนึงไฟล์ที่มี layer เยอะๆ จะไหวไหมซีเข้าใจค่ะ ยุคนี้เขาใช้ เอ ไอ กันแล้วใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ Apple ยังไม่ apply เอ ไอ ลงมา เพราะฉะนั้นเรามา Photoshop แบบ manual นิดนึงค่ะ ว่าใช้เวลาเท่าไหร่
ผลก็คือเริ่มตั้งแต่ตอนเปิดตัวโปรแกรม Photoshop เอ็ม ทรี ใช้เวลาเปิดและโหลดเสร็จไวกว่า เอ็ม ทู แต่ก็ห่างกันไม่มากนะคะ ถือว่า เอ็ม ทู เนี่ยก็ยังไวพอใช้ได้เลยค่ะ จะเห็นว่าไฟล์ที่เตรียมมาก็มี layer เยอะพอสมควร มาถึงช่วง Export นะ MacBook Air M three เร็วกว่าแบบทิ้งห่างขาดลอยเลยค่ะ ไฟล์ที่เตรียมมามีขนาด สามถึงสี่ กิกนะจ๊ะ แต่ก็ยังไหวสำหรับสายทำภาพแบบไม่จริงจัง เชิญใช้งานได้เลยสิคิดว่ามันเพียงพอแน่นอนเลยค่ะ
ต่อมานะคะ ทีมงานเอาไฟล์พวก motion graphic นะคะ มีการประมวลผล render ในโปรแกรม After Effects ตัดต่อคลิปผ่าน Premiere Pro ดูค่ะ ผลที่เกิดขึ้นจาก MacBookAir ตัวนี้ สิ่งที่ได้คืออะไร
แล้วมาดูการทดสอบ motion และคลิปวิดีโอผลคือ เอ็ม ทู เอ็ม ทรี นะคะ ใช้เวลาในการ render คลิป motion ความยาว ยี่สิบ วินาที เป็นไฟล์ที่ค่อนข้างใหญ่และหลายเฟรม ผลออกมาไล่เลี่ยกัน เอ็ม ทู สิบสี่ วินาที เอ็ม ทรี สิบสอง วินาทีต่างกันแค่ สอง วิแทบไม่มีผลเลยค่ะ ส่วนในโปรแกรม Premiere Pro นะคะ ทดสอบด้วยการ render คลิปที่ซีกำลังรีวิวอยู่ตอนนี้ขนาด โฟร์ เค ความยาว สิบเก้า นาที ผลออกมาคืออันนี้เหมือนกับตอนทำ motion ใช้เวลาใกล้กันมากนะคะ แต่ติดตรงที่ เอ็ม ทู ใช้เวลาไป สิบห้าจุดสองหก นาที เสร็จก่อน เอ็ม ทรี ใช้เวลาไป สิบห้าจุดสี่หนึ่ง ซึ่งคือประมาณ ยี่สิบ วินาทีค่ะ
ตอนที่ซีกำลังมานั่งอัดรีวิวตัว MacBookAir สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้ ใครดูข่าวจะเห็นการเปิดตัวว่า Apple เริ่มเคลมแล้วนะว่า MacBookAir เนี่ยเป็น consumer เอ ไอ laptop นะที่ดีที่สุดในโลก อะไรทำให้ Apple อยู่ดีๆมาพูดถึง เอ ไอ อ๋อ มากับกระแสนี้ด้วยเหมือนกันเหรอคะ จริงๆ แล้วนับตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ชิป เอ็ม วัน นะจ๊ะ Apple ก็ลึกล้ำดำขาวยิ่งกว่าใคร เพราะว่ามีการใส่ Neural Engine สำหรับประมวลผลเรื่อง เอ ไอ กับ Machine Learning เตรียมมาอยู่แล้ว เราจะเห็นได้ว่า Mac โอ เอส เวอร์ชันใหม่ๆ มีความสามารถของ เอ ไอ มากขึ้น นี่อดใจรอไม่ไหวที่จะไป ดับเบิลยู ดี ซี นะว่า ปีนี้เนี่ยความ เอ ไอ อ่ะมันมากับซอฟต์แวร์บ้างไหมนะคะ เพราะว่าค่ายคู่แข่งและแบรนด์อื่นๆที่เป็นแบรนด์ tech ในตลาดเนี่ยไม่มีใครไม่พูดถึงความสามารถ เอ ไอ ในเครื่อง แต่นะ นับตั้งแต่ ChatGPT เปิดตัวมาทำให้ เอ ไอ เป็นเทรนด์ไปทั่วโลกเลยค่ะ ใครๆก็หันมาใช้งานมากขึ้นจน บางบริษัทเนี่ยต้องไปจับตัวเอานักพัฒนาบ้างนะคะ หรือว่าจับเอาบริการที่พัฒนาแล้วนะคะของฝั่ง เอ ไอ เข้ามาใส่มากยิ่งขึ้นอย่างที่คุณได้ติดตามข่าวแล้วว่า Apple เริ่ม acquire กิจการของ เอ ไอ ในต่างประเทศแล้วก็รอใช้งานกันไป ดังนั้นนะคะ Apple ก็มองเห็นเทรนด์นี้ก็เลยชูเป็นจุดขายว่าใครจะซื้อแล็ปท็อปใหม่ปีนี้จะรองรับความสามารถของ เอ ไอ ที่ตัวอุปกรณ์ใช้งานยาวๆได้สำหรับ MacBook Air M ทรี ไปได้อีกหลายๆ ปีเลยจ้า การใช้งาน เอ ไอ ตอนนี้แบ่งเป็น สอง ส่วน สอง ส่วนที่สำคัญสำคัญคือการใช้งานผ่านคลาวด์ซึ่งจะส่งข้อมูลไปประมวลผลผ่านคลาวด์อันนี้ขึ้นกับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะ อย่าเพิ่งโทษคอมพิวเตอร์อย่างเดียว แบบที่ สอง ก็คือการประมวลผลแบบ on device ซึ่งผ่านชิปในเครื่อง ข้อดีคือประมวลผลได้เร็ว แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของความเป็นส่วนตัวด้วย เอาข้อมูลที่ป้อนเข้าไปฝึกสอนให้ เอ ไอ ใส่เข้าไปนะคะ บางครั้งอาจจะมีข้อมูลที่แบบละเอียดอ่อน หลุดออกไปได้ในลักษณะนี้ นั่นทำให้ MacBookAir ค่ะ ได้เปรียบกว่าแล็ปท็อปรุ่นอื่น ๆ ที่ทำงานได้ทั้งผ่านคลาวด์เลยก็ทำงานผ่าน on device ได้เลยด้วยซีว่าเราลองมาทดสอบ MacBookAir ว่าจะทำงานด้าน เอ ไอ เก่งขนาดไหนแล้วใช้งานแต่ละแบบว่ามันยังไงบ้าง กลุ่มแรกจะเป็นแอปที่ประมวลผลผ่านคลาวด์ค่ะ แอป Photomator แอป Photoshop Adobe Express เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็มี เอ ไอ นะ ต่อมาคือ Microsoft Copilot ชื่อนี้เราจะคุ้นเคยบนคอมพิวเตอร์ระบบ Windows ซะหน่อยนะคะ ตอนนี้มาอยู่บน Mac แล้วจ้า ซึ่งเราสามารถใช้งานผ่าน Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ที่จะเข้ามาช่วยเราทำงาน Word Excel PowerPoint Outlook และ Teams และอื่นๆได้ดีค่ะ Copilot เนี่ยจะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หนึ่ง ประหยัดเวลาไม่ว่าจะเขียนแบบร่างอีเมลจดหมาย เอกสารต่างๆ สรุปข้อความเขียนใหม่ ส่วนแปลภาษานะคะ การกำหนดการประชุม หาเวลาว่างผู้เข้าร่วมจัดรูปแบบข้อมูล Excel สร้างงานนำเสนอจากเอกสารใน PowerPoint พวกนี้สามารถทำได้ไม่มีปัญหา สอง ค่ะ มีการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน พวกงานเชิงวิเคราะห์ ข้อมูล Excel แบบตารางเยอะๆ เสนอสรุป เขียนอีเมลตรงประเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ออกแบบงานนำเสนอที่น่าสนใจทำหลาย ๆ อย่างไปพร้อมกันได้เลยค่ะ สาม คือมันสามารถยกระดับทักษะในการพวกแนะนำคำศัพท์ grammar ไวยากรณ์ต่าง ๆ นะคะ ในการใช้แอปพลิเคชันของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Apple ก็เคลมว่า Copilot เนี่ยบน เอ็ม ทรี จะทำงานได้ดีและเร็วกว่าที่อื่นนะคะ กลุ่มที่ สอง นะคะ คือจะเป็นเรื่องของแอปที่ประมวลผลผ่านอุปกรณ์พวก Free Chat แอปแบบเดียวกับ ChatGPT แหละ ใช้การประมวลผลผ่าน Neural Engine ของชิป ไม่ต้องส่งข้อมูลผ่านคลาวด์เลยค่ะ
ทดสอบเรื่อง เอ ไอ สิได้ทีมงานทดสอบใช้งาน Free Chat บน MacBookAir เอ็ม ทู และ เอ็ม ทรี ด้วยการใช้ prompt หรือคำสั่งเดียวกันเป๊ะเลย ด้วยการให้ร่างจดหมายสมัครงานนะคะ หลังจากนั้นเริ่มทำงานพร้อมกัน ผลที่ได้คือ Free Chat บน MacBookAir เอ็ม ทรี ค่ะทำงานได้เร็วกว่าอยู่แล้ว แถมเนื้อหาที่ เอ ไอ สร้างขึ้นก็ละเอียดกว่าด้วยงงมาเออ ส่วน ChatGPT เอ็ม ทรี นะคะทำได้ดีกว่า เอ็ม ทู เช่นกันในด้านการสร้างภาพที่เร็วกว่า แต่ความสวยและความละเอียดต้องขึ้นอยู่กับเราแล้วล่ะค่ะว่าชอบรูปไหนมากกว่ากันนะคะ Gemini เองผลทดสอบเหมือน Free Chat เอ็ม ทรี ค่ะ gen คำตอบได้ละเอียดรวดเร็วมากกว่า เอ็ม ทู โดยใช้คำสั่งเดียวกันทุกการทดสอบนะจ๊ะ อันนี้ซีกำลังจะแต่งภาพบนแอป Photo นะที่ให้มากับเครื่องซึ่ง Apple เริ่มเอา เอ ไอ มาช่วยแต่งภาพมากขึ้นอย่างสังเกตชัดเทียบกับการแต่งรูปด้วย เอ ไอ จากแอป Photomator เราจะลองให้ เอ ไอ ในเครื่องแต่งแบบ auto กับระบบเลย มันจะปรับสภาวะแสงสีให้เหมาะกับรูปเราเองเลยค่ะ จะเห็นได้ว่า เอ็ม ทู และ เอ็ม ทรี ในด้านความเร็วในการประมวลผลของชิปแทบไม่ต่างกัน การแต่งรูปออกมากราฟสีหรือการแสดงผลก็แทบจะเหมือนกันเป๊ะ ส่วน Photomator ที่มี เอ ไอ นะคะ ต้องบอกว่าอย่างแรกคือหน้าตาแอปเนี่ยคล้ายๆกับโปรแกรม Lightroom ใช่ป่ะ ใครที่เคยใช้ Lightroom มาน่าจะใช้ไม่ยาก เพิ่มเติมคือการมีฟิลเตอร์คือเยอะ พอลองใช้ เอ ไอ แต่งให้อันนี้เห็นความต่างอย่างชัดเจน เห็นเลยว่า เอ็ม ทรี นะคะทำรูปออกมาได้สว่างมากกว่า ดึงสีออกมาได้มากกว่า เอ็ม ทู แล้วก็เร็วกว่ามากด้วย แต่ว่าบางรูปก็สว่างไปจนอาจจะมองว่ารูปจาก เอ็ม ทู สวยกว่าหรือเปล่าอะพอมาดูกราฟสีค่ะ แสดงผลออกมาต่างกันนะคะ ไม่เหมือนกับแอป Photo ที่มากับเครื่องแสดงผลออกมาเหมือนกันแทบทุกอย่างเลยค่ะ
คุณค่ะ สิ่งที่หลายคนน่าจะชอบก็คือ MacBookAir นะ มีความยืดหยุ่นในการทำงานนะคะ สามารถใช้งานได้เป็นได้ทั้งแล็ปท็อปและเดสก์ท็อปทำงานนอกบ้านก็ใช้งานเป็นแล็ปท็อปทั่วไปพอกลับบ้านเข้าออฟฟิศอยากทำงานจอใหญ่ขึ้นก็ต่อจอนอกได้เห็นรายละเอียดเต็มตาชัดเจนมากขึ้นค่ะ คือ ซีไม่ใช่คนที่แบบต่อจอนอกเอาไปใช้งานเยอะนะคะ แต่ก็ให้ข้อมูลแล้วกันว่าเราสามารถต่อจอนอกได้ผ่านพอร์ต Thunderbolt พอร์ตน้อยไปนิดนึง อันนี้ต้องขอคอมเมนต์ ให้ Thunderbolt มาแค่ สอง พอร์ตเท่านั้นเลยนะคะทำให้ต่อได้แค่ สอง จอเท่านั้นก็โอเคค่ะสำหรับคนที่ได้ต่อจอ ถ้าเกิดคุณใช้เกินกว่า สอง จอก็อาจจะไม่ได้แล้วลำบากนิดนึงก็เป็น limitation ของคุณไป ถ้าเราต่อแค่จอเดียว เปิดจอมาทำงานได้เลยค่ะทำให้เราใช้คีย์บอร์ดนะคะ หรือว่า trackpad ทำได้ จะรองรับจอที่ความละเอียดสูงที่ หก เค หกสิบ เฮิรตซ์ หรือ โฟร์ เค ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ อันนี้คือค่าที่เขาแบบรองรับนะ ถ้าเราต้องการต่อแบบ สอง จอนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่การทำงานแบบ multitask นะคะ จะไม่สามารถเปิดจอขึ้นมาทำงานได้ คือคุณก็ต้องปิดโน้ตบุ๊กของคุณตัวนี้ลงไปนะคะ ต้องหาอุปกรณ์เสริมหน่อยนึง อย่าง Magic Mouse Magic Keyboard จอแรกถ้าคุณต่อจะรองรับ หก เค ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ และความละเอียด โฟร์ เค ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ จอภาพที่ สอง นะคะ จะสามารถรองรับความละเอียดได้ ห้า เค ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ หรือความละเอียด โฟร์ เค ที่ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ การทำงานจะทำงานผ่านหน้าจอหลักหรือเอามาต่อจอแต่งรูปทำกราฟิกจอใหญ่ๆทำได้สบายเลยค่ะ ปัญหาอย่างหนึ่งที่ทุกคนห่วงคือเรื่องความร้อนไม่เหมือนรุ่นก่อน ไม่ว่าจะเป็น Air หรือรุ่น Pro ตั้งแต่เมื่อก่อนจะรู้เลยว่า MacBook คือเจอปัญหาการจัดการความร้อนตลอดนะคะ ขนาดใบพัดมึงมันคงเล็กอะใช้งานหนักอะก็คงไม่ไหวนะคะ ยิ่งรุ่น Air M ทู M ทรี นี่คือคุณก็รู้ว่ามันไม่มีพัดลมนะคะซีมีตัวอย่างการทดสอบจากช่อง YouTube นะแบบสาย Extreme Tech เลยอย่าง Max Tech คือเขาไปโชว์มาก่อนแล้วก็แบบเพิ่งได้ของหลังเขานะ ว่า MacBook Air M ทรี เนี่ยค่ะตัว สิบห้า นิ้ว เขาไปใช้โปรแกรมโหดๆอย่าง ทรี ดี Mark Wildlife Extreme แล้วก็ Cinebench สองพันยี่สิบสี่ ผลลัพธ์คือแบบอุณหภูมิภายในเครื่องสูงถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ องศาเซลเซียส แยกเป็น ซี พี ยู ร้อน หนึ่งร้อยเจ็ด องศา จี พี ยู ร้อน หนึ่งร้อยสาม องศา ร้อนแบบนี้ ลองนึกว่ามือเราจะร้อนขนาดไหน ส่วนตัวเครื่องภายนอกก็คือร้อนไม่แพ้กัน อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบหก องศา จับแล้วร้อนมือแทนเลยค่ะ แน่นอนว่าความร้อนขนาดนี้ส่งผลต่อประสิทธิภาพเครื่องให้ทำงานช้าลงแน่ๆ แต่แบบทนได้ไงทำไมไม่ลุกไหม้นะคะ คือแบบน่ากลัวมาก เห็นแบบนี้ก็รู้เลยว่า MacBook รุ่น Air นะคะ ไม่ได้เหมาะกับการทำงานเต็มสูบเวอร์วังอลังการอะไรมากมายนะคะ ซึ่งคนที่แบบใช้เต็มสูบขนาดนั้นก็อาจจะต้องลองพิจารณาในการใช้รุ่น Pro ไปดีกว่านะคะ แต่สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ เดี๋ยวซีจะลองทดสอบว่าความร้อนจีของเครื่องเนี่ย มันจะแบบร้อยองศาขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ดูการถ่ายความร้อนตั้งแต่การเล่นเกม ตัดต่อ render ไฟล์ทำงานหนักจะเป็นยังไงผลลัพธ์ที่ได้ ไป ลอง
สรุปผลที่ได้คืออุณหภูมิก็ไม่ได้สูงจนน่ากลัวอะไรค่ะ ปกติร้อนน้อยกว่า iPhone สิบห้า Pro ตอนออกมาช่วงแรก ๆ ที่มีข่าวว่าร้อนซะอีก จากที่ลองเล่นมาสักระยะความร้อนตีเครื่องนะคะ แสดงออกมาไม่สูงไปกว่า สี่สิบสาม องศา ปกตินะคะสำหรับอันนี้ในการใช้งานตัดต่อกราฟิกเล่นเกม เพราะเราไม่ได้เอา MacBookAir มาทำ ทรี ดี หนักๆ โปรแกรมโหดๆ เหมือน MacBook Pro อยู่แล้ว แบบที่ช่องต่างประเทศทำการทดสอบก็อาจจะ hardcore ไปนิดนึงนะคะ คนที่ทำงานประเภทนั้นก็คงจะไม่มอง MacBookAir เป็นตัวเลือกอยู่แล้วนะคะ
อีกสิ่งหนึ่งที่ Apple พัฒนาขึ้นคือการเล่นเกม เราจะเห็นว่า Apple เริ่มชูจุดขายเรื่องการเล่นเกมเข้าตั้งแต่ iPhone สิบห้า Pro หรือ Mac ที่ใช้ชิป M ทรี อย่างปีที่แล้วจะเป็น iMac ยี่สิบสี่ นิ้วใช่ไหมคะ MacBook Pro M ทรี นะคะ ที่น้องแจนเคยแกะกล่องรีวิวไปแล้ว มาตอนนี้ถึงเรื่องของ MacBookAir กันบ้างนะคะ เพราะรอบนี้ Apple บอกว่าได้พัฒนาเน้นไปที่การประมวลผลของ จี พี ยู ทำให้เพิ่มความสามารถเข้าไปในฮาร์ดแวร์เลย เช่น Dynamic Caching เป็นเทคโนโลยีในการจัดสรรหน่วยความจำของเครื่องแบบ Real Time ซึ่งจะช่วยให้เกมโหลดเนื้อหาอะไรต่ออะไรได้ออกมาได้เร็วขึ้น โดยไม่ต้องรอโหลดจากฮาร์ดดิสก์นะคะ ลดอาการแบบ stuttering นะ ซึ่งเขาบอกว่าอาการนี้อาการแบบภาพกระตุกกระตุกหน่วงๆนิดนึง ช่วยให้เกมเนี่ยที่เราใช้เล่นอยู่ไหลลื่นมากขึ้นไม่ขัดใจเรานะคะ ต่อมาคือ Ray Tracing ค่ะ เป็นการสร้างแสงเงาที่สมจริง เพิ่มมิติเพิ่มอะไรเงี้ยให้ภาพดูมิติดูสมจริงมากขึ้น และ Upscaling เป็นการเพิ่มรายละเอียดภาพให้สูงขึ้น รองรับจอภาพที่ละเอียดที่สูงทำให้ภาพคมภาพชัด ช่วยให้เกมดูน่าเล่น คนดูอาจจะไม่รู้สึกอะไร แต่แบบสายสเปคก็รู้สึกโอ้โหสิ่งนี้ทำได้ไงนะคะทำให้เล่นเกมได้อรรถรสว่างั้นเถอะ มาลองเล่นเกมกันดูนะคะ แน่นอนว่ารองรับการต่อ controller สำหรับอรรถรสในการเล่นของเราที่มันยิ่งขึ้น ยิ่งมารวมกับ game mode ของ macOS Sonoma โอ้โหทำให้กลายเป็นอุปกรณ์เล่นเกมที่ไม่แพ้เครื่องคอนโซลมันค่ะมันขอบอก จากการทดสอบเกมแรกลองเล่นดูเปิดเกม Honkai เนี่ยขึ้นมาพร้อมกันนะคะ กดปุ๊บ เอ็ม ทู นี่คือขึ้นมาก่อนก็จริงนะคะ แต่เอ้า เอ็ม ทรี โหลดเสร็จก่อนซะงั้นค่ะ แต่ห่างกันนิดเดียวค่ะ ไม่เยอะค่ะ
ส่วนการทดสอบเกมน้องในทีมก็ยิ้มสิคะ เพราะว่ากลับมาบอกว่าเฮ้ยเล่นได้ลื่นกว่าที่คิด ไม่มีอาการกระตุกเลย ตั้งค่าทางกราฟิกและ frame rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่กระตุกไม่หน่วงเล่นลื่นๆ พอเทียบกับ เอ็ม ทู น้องบอกว่าเล่นไปสักพักมีความหน่วงเป็นบางช่วง ไม่ถึงกับเล่นไม่ได้ แต่มีความหน่วงกระตุกให้เห็นของใหม่มันก็ดีอย่างนี้ละค่ะ
มาดูราคาไหม MacBookAir สิบสามจุดหก นิ้วนะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ อัพสเปคสูงสุดได้อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ส่วน MacBookAir สิบห้า นิ้วนะคะ เริ่มต้นที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เมื่ออัพสเปคสูงสุดจะอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ใครที่ยังสนใจ MacBookAir Chip เอ็ม ทู อยู่ในเว็บขายอยู่นะจ๊ะ โดยราคาจะลดลงค่ะ ถูกลงอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ แต่จะมีแค่ขนาด สิบสามจุดหก นิ้วเท่านั้นนะคะ สรุปแล้ว MacBookAir เอ็ม ทรี รุ่นเริ่มต้นนี้นะคะ ในการใช้งานทั่วไปเล่นเน็ตดูหนังฟังเพลงพิมพ์งานเรียนออนไลน์นะคะ MacBookAir เอ็ม ทรี เหมาะมาก เพราะมีประสิทธิภาพพอเลยในการทำงานลื่นไหลหน้าจอสวยแบตอึดพกพา branding โอเค เหมาะกับนักเรียนนักศึกษาไปจนถึงพนักงานออฟฟิศระดับเริ่มต้นตัวซีเองก็ชอบนะคะ เรื่องของการเหมาะในการใช้งานสเปคแบบเริ่มต้นในการเอามาตัดต่อวิดีโอทำลง ไอ จี Reel Short อะไรต่างๆ แนะนำว่าใครที่อยากตัดเยอะกว่านั้นนะคะ ไปที่เรื่องของ MacBook Pro นะคะ หรือว่าจะไปแบบ Mac Pro อะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการทำ test ทดสอบ MacBookAir สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้มานะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นะคะ ใครที่รอให้ทดสอบเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากสิ่งที่ซีพูดมา คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอดูเลยก็ได้ ส่วนแฟนๆ Apple นะคะ หรือเป็นแฟนที่ติดตามสาย tech มานานนะคะ กับช่อง ceemeagain นะคะ ในช่วงนี้เราก็อยากจะเห็นคอมเมนต์ของทุกๆคนมากๆว่าอยากให้ช่องเราทำคอนเทนต์อะไรนะคะ ที่ถึงใจทุกคนมากยิ่งขึ้น กดติดตามกันไว้ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย